ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ลงพื้นที่สั่งการด่วนนะคะ โดยให้ทุบคันกั้นน้ำทุ่งนาเชยเทศบาลเมืองจันทบุรีลงไปอีก 50 เซนติเมตร เพื่อที่จะพร่องน้ำออกจากทะเลสาบตั้งรับสถานการณ์ฝนที่จะตกอย่างต่อเนื่องค่ะ นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ลงพื้นที่บริเวณประตูระบายน้ำทะเลสาบทุ่งนาเชยเทศบาลเมืองจันทบุรี หลังมีคำสั่งให้ทุบคันกั้นน้ำลงอีก 50 เซนติเมตร โดยมีนางสุการดาสุทธิพัฒนกุลนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี และนายวิสุทธ์ประกอบความดี ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีร่วมต้อนรับ โดยการทุบคันกั้นน้ำในครั้งนี้เพื่อให้ระดับน้ำในทะเลสาบทุ่งนาเชยมีระดับต่ำลง และสามารถไหลออกได้อย่างสะดวก รวมทั้งสามารถรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงอย่างต่อเนื่องตามคำพยากรณ์ของอุตุนิยมวิทยาในช่วงฤดูฝนปีนี้ นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ระบุว่าจากปัญหาน้ำท่วมขังผิวการจราจรภายในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี ตั้งแต่บริเวณหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ถนนเลียบเนินไปจนถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดจันทบุรี และบริเวณถนนท่าแฉลบ เกิดจากการระบายน้ำออกจากทะเลสาบทุ่งนาเชยเป็นไปอย่างล่าช้า เนื่องจากทะเลสาบทุ่งนาเชยได้กักเก็บน้ำไว้เป็นจำนวนมากจึงมีแนวคิดพร่องน้ำออกจากทะเลสาบอีก 50 เซนติเมตร เพื่อเป็นแก้มลิงสำคัญในการรองรับน้ำหากมีฝนตกต่อเนื่องในช่วงฤดูฝนปีนี้ ส่วนมีข้อสังเกตที่ว่าการพร่องน้ำออกอีก 50 เซนติเมตรนั้นอาจกระทบต่อสภาพแวดล้อมและปลาอาจตายได้ในฤดูแล้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่าจะก่อสร้างประตูน้ำเปิดปิดตามความเหมาะสมของสภาพอากาศและมั่นใจไม่กระทบต่อสภาพแวดล้อม
ครับในวันนี้ก็มาเตรียมความพร้อมในการที่จะรับสถานการณ์ ภัยพิบัติที่จะเกิดจาก ฝนตกหนักนะครับในเขตเทศบาลเมืองและเทศบาลเมืองท่าช้าง นะครับเราจะเห็นว่าในเขตเทศบาลเมืองและเทศบาลเมืองท่าช้างเนี่ย จุดรับน้ำฝนหรือเป็นแก้มลิงที่ดีสุดคือ อ่างเก็บน้ำทุ่งนาเชย นะครับเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยการระบายน้ำที่ ตามถนนต่างๆนะครับบริเวณ โรงพยาบาลพระปกเกล้าก็ดีหรือที่บริเวณสถานีขนส่งก็ดีเนี่ยน้ำจะเอ่อล้นท่วมโดยตลอดนะทีนี้เราจับจุดได้แล้วว่าจะต้องเร่งระบายน้ำหรือพร่องน้ำที่สวนสาธารณะทุ่งนาเชยให้มากที่สุด นะครับ เราก็ได้แก้ปัญหาไปได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย เราก็คาดหมายว่า จะมีพายุเข้ามานะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ้ามีปริมาณน้ำฝนเนี่ยในเขตอำเภอเมืองเนี่ย100 มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยก็จะสร้างปัญหานะครับน้ำท่วมได้อีกนะครับจังหวัดร่วมกับทางเทศบาล เมืองจันทบุรีก็ เตรียมความพร้อมอีกระดับหนึ่งก็คือเรา จะเปิดประตูระบายน้ำนะครับที่สวนสาธารณะทุ่งนาเชยเนี่ยให้ลึกลงไปอีกประมาณ50 เซนเพื่อจะพร่องน้ำที่อ่างเก็บน้ำทุ่งนาเชยให้ลดลงนะครับเมื่อมีฝนตกหนักนะครับ ปริมาณน้ำฝนก็จะไหลลงสู่ทุ่งนาเชยได้รวดเร็วนะครับจะทำให้น้ำที่จะไม่เอ่อล้นท่วมถนนบริเวณ ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าหรือ บริเวณที่ ขนส่งจังหวัดได้นะครับนี่เรา เชื่อมั่นนะว่าถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับน้ำจะไม่ท่วมในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ อ๋อในช่วงฤดูฝนเนี่ยผมคิดว่า เราก็จะต้องพร่องน้ำไว้นะครับเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำฝนแต่ว่าเมื่อหมดฤดูฝนหรือฝนทิ้งช่วงเนี่ยเรามีสลักไม้ที่จะปิดกั้นได้อีกนะครับที่จะ ให้น้ำเนี่ยขึ้นสูงปริมาณที่เราเคยทำนะครับอันนี้ในช่วงฝนเนี่ยเราก็จะสามารถพร่องน้ำได้หรือทางเทศบาลต้องการจะเก็บน้ำในช่วงที่ พายุนะครับไม่เข้าหรือว่าฝนทิ้งช่วงเนี่ยเราก็สามารถมีลิ้นไม้นะครับที่จะปิดเปิดได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับ